สวัสดีครับ KartZiC Tv นะครับ มือนี้นะครับใกล้มือออกพรรษาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราสิมาทดสอบบั้งไฟตะไลนะครับผม บั้งไฟตะไลบังหน่อยนะครับ เดี๋ยวมือนี้เราสิจูดสามบังนะครับผม นี่บั้งไฟตะไลของค่าย เลาะกินเลนนะครับ ของจานสอนนะครับผมเบิบผมเพิ่งไปเอามามือนี้ครับ เดี๋ยวเราสิจูดให้ส้มกันนะครับผม โอเคครับตามกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาลองบังแรกกันเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิไปจูดกันแล้วครับผม
แล้วมันต้องว่าวแน่ๆแล้ว
ไหนเนาะ เดี๋ยวขอพี่ก็ได้ กองเชียร์ขึ้นดีอยู่ครับ ขึ้นดีปะเล็กน้อย เออโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจูดอีกครับเดี๋ยวจูดอีก อ่าเดี๋ยวเราจูดอีกบังนะครับผมบังที่สองครับ ไปกันเลย หลบหลบครับหลบหลบ ขึ้นดีขนาด
แต่วันนั้นกินอ่ะ ขนาดนี้เลยเฮ้ยพ่อ
สุดยอดสุดยอด
อะไรช่วงนี้ไม่ระเบิดเหรอ
สุดยอดครับสุดยอด อ๋อสุดยอดนะครับสองบังนี่ขึ้นแบบดีเลยนะครับผม
ดูดูว่าวันนี้ แต่ต้องมากินนิดนึง
ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ กำลังแรงๆนะครับ อันนี้บังที่สามนะครับผม
ดูสิว่ามันจะระเบิดไหมหรือว่าไม่ระเบิดหรอ
อืม สงสัยบังนี่สิมุนน้ำนะครับนี่เบื้องตรงนะครับ นะ ลบลบลบ อ่ะตอบนะครับ
แต่บอกว่า มันก่อนแม่เลย
โอ้สุดยอดครับ
ตกเลยตกเลยตกเลย
สุดยอดสุดยอด อ๋อเรียบร้อยนะครับผมสามบังนะครับมือนี้ เดี๋ยวมือใหม่ทำมาจูดีนะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ